ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในขณะที่คุณถือศีลอด ไม่เพียงแต่คุณจำเป็นต้องงดน้ำ งดอาหาร และความสัมพันธ์ทางเพศ คุณจำเป็นต้องละทิ้งอีก3สิ่ง เพื่อให้การถือศีลอดของคุณสมบูรณ์ อะไรคือ3สิ่งนั้นล่ะ อย่างแรกคือคำพูดที่ไม่ดี ซึ่งรวมไปถึงพูดโกหก นินทาว่าร้าย กล่าวคำสบถ หรือหยาบคาย สิ่งที่2คือการประพฤติชั่ว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม อาทิเช่น การมองในสิ่งที่ฮารอม นั่นหมายถึงสายตาของคุณก็ต้องถือศีลอดกับคุณด้วย การรับฟังสิ่งที่ฮารอม แน่นอนว่า หูของคุณจำเป็นต้องถือศีลอดไปพร้อมกับคุณด้วย เพราะจุดมุ่งหมายของการถือศีลอด ไม่ใช่เพื่อการทรมานร่างกายให้หิวโหย แต่เป็นการปรับปรุงความยำเกรงในหัวใจต่างหาก จากหะดีษนี้เราพบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เริ่มต้นที่การละทิ้งการพูดที่ไม่ดี ก่อนการกระทำที่ไม่ดี เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าลิ้นเป็นสิ่งที่จะทำให้คนจำนวนมากตกนรก ในวันกิยามะห์ทุกอวัยวะของร่างกายจะเป็นพยานในการทำความชั่วของมนุษย์ โดยลิ้นจะเป็นอวัยวะอันดับแรกที่จะยืนยันถึงความชั่วที่เราได้กระทำลงไป จากนั้นจะเป็นมือและเท้า สิ่งที่3ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับให้เราห่างไกลในขณะที่ถือศีลอดคือ การละทิ้งความโง่เขลา ความโง่เขลาในที่นี้หมายความว่าอย่างไรล่ะ ความโง่เขลาในที่นี้หมายถึง การที่เรารู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ให้ทำอะไร แต่เราดื้อดึงและขัดขืนไม่ยอมทำตาม เช่น หากคุณรู้ว่าการละหมาด5เวลาเป็นวาญิบ แต่คุณไม่ทำ นั่นคือความโง่เขลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงในที่นี้ การไม่ยอมจำนนกับสิ่งวาญิบที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ เป็นสาเหตุให้การถือศีลอดของคุณไม่สมบูรณ์ และอีกความหมายหนึ่งของความโง่เขลา คือพฤติกรรมหยิ่ง จองหอง กดขี่ข่มเหง และอธรรมต่อผู้อื่น พฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การถือศีลอดของบุคคลหนึ่งไม่สมบูรณ์เช่นกัน ดังนั้นขณะที่คุณถือศีลอด ควรระงับอารมณ์ ไม่ตะคอก ไม่กล่าวคำสบถ หยาบคาย หรือขึ้นเสียง รวมไปถึงไม่โต้เถียงกับใคร หากว่าใครมีปฏิกิริยาดังกล่าวกับคุณ ขณะที่คุณถือศีลอด ให้กล่าวกับผู้นั้นว่า ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในหะดีษซอฮีฮ์ว่าใครก็ตามที่ไม่ละเว้นสามสิ่งนี้คำพูดที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีและพฤติกรรมที่เลวร้ายอัลลอฮ์ไม่ต้องการการถือศีลอดของเขาเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะอดน้ำอดอาหารแต่ไม่พยายามที่จะละเว้นความชั่ว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคำจำกัดความของการถือศีลอดนั้นครอบคลุมมากไปกว่าการอดน้ำอดอาหารหรือความสัมพันธ์ชู้สาว เราต้องพยายามละเว้นความชั่วทั้งวาจา กายและใจตามที่กล่าวมาข้างต้นอีกด้วย